ลอดระยะเวลายาวนานคนตาบอดสามารถประกอบอาชีพได้จำกัดก่อนศตวรรษที่19คนตาบอดหาเลิ้ยงชีพได้เพียงจากการทำแปรงและสารตะกรา้าคนตาบอดถูกกีดกันจากโลกของหนังสือและการศึกษาการจะถ่ายทอดความคิดและเรื่องราวลงกระดาษขาดตัวแปรส,สำคัญคือระบบอักษรที่คนตาบอดใช้อ่านและเขียนได้ ทั้งหมดนี้เปลี่ยนแปลงได้เพราะลุยส์เบรลในวัย16ปีโดยในปี1925เขาพัฒนาระบบการเขียนที่ตราบทุกวันนี้คนตาบอดทั่วโลกยังคงใช้กันลุยส์เบรลเกิดเมื่อวันที่4มกราคมปี1809 ในเมืองคูเฟรใกล้กรุงปารีสเมื่ออายุ3ามขวบเขาเล่นมีดในโรงทําอานม้าของพ่อจนแทงตาตนเองข้างหนึ่งต่อมาตาข้างที่ดีพลอยอักเสบติดเชื้อไปด้วยสายตาของหลุยจึงแย่ลงเรื่อยๆเมื่ออายุห้าขวบเขาก็ตาบอดสนิทแต่แม้จะตาบอดหลุยก็เข้าเรียนในโรงเรียนประจำหมู่บ้าน เรียนตัวอักษรฝรั่งเศสและตารางสูตรคูณแต่ไม่รู้ว่าตัวอักษรและตัวเลขหน้าตาเป็นอย่างไรครูของเขาได้ข่าวว่าในปารีสมีโรงเรียนสำหรับเด็กตาบอดและเปิดสอนฟรีก่อนหน้านั้นเป็นเวลานานไม่ค่อยมีใครสนใจเรื่องการช่วยเหลือคนตาบอด ในปี1749ดอเดนีดีเดโรนักเขียนฝรั่งเศสเขียนถึงสภาพของคนตาบอดในงานชื่อ Letter of the b l i n d เขาอยากให้สังคมช่วยคนตาบอดให้มีชีวิตสง่าพาเผยกว่าที่เป็นคำขอของดีเดโรสั่นคลอนคนทั้งประเทศวาเลนตินอาวีเป็นคนแรกที่ยื่นมือเข้าช่วย โดยในปี1785เขาก่อตั้งโรงเรียนสอนคนตาบอดแห่งแรกของยุโรปขึ้นในปารีสและอาวีเป็นคนแรกที่สร้างระบบการเขียนสำหรับคนตาบอดโดยใช้หลักการตัวอักษรแบบกลับข้างลงบนกระดาษหนาๆให้เกิดเป็นตัวอักษรน,นูนขึ้นด้วยวิธีนี้ทั้งคนตาดีและคนตาบอดสามารถอ่านและเขียนตัวอักษรเช่นนี้ได้ จุดนี้สําคัญต่ออาวีมากเพราะเพื่อประโยชน์ทางการศึกษาเขาไม่เห็นด้วยกับการมีรหัสเฉพาะที่มีเพียงคนตาบอดเท่านั้นที่เข้าใจได้เมื่อลุยส์เบลเข้าโรงเรียนสอนคนตาบอดแห่งฟารีสในปี1819การใช้ระบบของอาวีมีอยู่แล้วและดอรพิทนิเยผู้อำนวยการโรงเรียนในเวลานั้นได้จัดห้องสมุดให้นักเรียนแล้วแต่หนังสือที่ผลิตเป็นตัวนูนมีเพียงไม่กี่สิบเล่มเท่านั้น และหนังสือเหล่านี้อ่านได้ยากแต่ไม่นานลุยส์ผู้ไฟรู้ก็อ่านครบทุกเล่ม voilà, ในปี1821ชาลส์าบาบิเยเดอลาซแซ<ส>อดีตนายทหารปืนใหญ่มาเยี่ยมชมโรงเรียนสอนคนตาบอดในปารีสเพราอให้ผู้อำนวยการดูรหัสลับที่เขาคิดค้นเองเมื่อสองสปีก่อนรหัสของเขาใช้จุดนูนมาประกอบกันทำให้ทหารสื่อสารกันได้ในที่มืด บาบิเยคิดค้นระบบที่ประกอบด้วยจุดแนวตั้งสองแถวแต่ละแถวมี6จุดและแทนเสียงในภาษาฝรั่งเศส36เสียงด้วยจุดตั้งแต่2ถึง12จุดโดยให้จุดเหล่านั้นนูนขึ้นและบาบิเยนั้นให้ทางโรงเรียนใช้ระบบของเขาได้ แต่บาบีเยสามารถใช้สายตากวาดมองจุดซึ่งมีสูงสุดถึง12จุดได้ไม่ยากในขณะที่นักเรียนตาบอดใช้ปลายนิ้วสัมผัสจุดเหล่านั้นได้ลำบากเมื่อนักเรียนเริ่มหาทางปรับระบบของเขาบาบิเยรู้สึกโกรธว่าถูกหยามจึงไปจากโรงเรียนในเวลานั้น ลุยนึกถึงลูกเต๋าที่พ่อของเขาทำให้เขาโดยเฉพาะเมื่อหลายปีก่อนผิวหน้าของลูกเต๋าเรียบแต่ละจุดบนนั้นซึ่งมีสูงสุด6จุดนูนขึ้นมาหลุยสามารถใช้ปลายนิ้วสัมผัสจุดซึ่งมีไม่มากนั้นได้ในคราวเดียวเขาตระหนักถึงข้อนี้และเริ่มศึกษาระบบของบาบิเยยอย่ยางละเอียดผ่านไปสปีเบรลก็ทำสำเร็จ เขาคิดขนระบบที่อิงจากลูกเต๋าโดยแทนตัวอักษรด้วยกลุ่มจุดซึ่งมีได้มากสุด6จุดซึ่งสัมผัสได้หมดในคราวเดียวด้วยปลายนิ้วเดียวเขาจัดจุดเหล่านี้เป็นสองแถวในแนวตั้งแต่ละแถวมี3จุดซึ่งเป็นระบบที่จัดกลุ่มจุดได้หลากหลายแบบมากอักษรแต่ละตัวจะแทนด้วยกลุ่มจุดแต่ละแบบหรือตัดสินใจใช้ตัวอักษรภาษาฝรั่งเศสแทนใช้เสียง เขาต้องการให้ระบบของเขาพัฒนาขึ้นโดยอิงก,กับการเขียนมากกว่าการพูดลุยส์คิดวิธีจัดเรียงจุดที่ไม่ซับซ้อนโดยสำหรับอักษร A ถึง J เขาใช้จุดบน4จุดสำหรับอักษร K ถึง T เขาเพิ่มจุดล่างซ้ายเข้าไปในกลุ่มจุดแบบแรก และสำหรับอักษรที่เหลือเขาเพิ่มจุดล่างขวาเข้าไปลุยสให้ตัวเลข0ถึง9มีสัญลักษณ์นำหน้าทุกตัวแล้วตามด้วยกลุ่มจุดตั้งแต่อักษร A ถึง J เรียงลำดับไป เนื่องจากบางจุดนูนบางจุดเรียบจึงสร้างจุดแบบต่างๆได้64แบบซึ่งมากพอที่จะใช้แทนอักษรปกติและอักษรพิเศษในภาษาฝร <c oughs> ั่งเศสหลุยส์นำระบบนี้ไปให้ผู้อำนวยการโรงเรียนดู <c oughs> เขาตระหนักถึงคุณค่าของมันทันทีระหว่างที่พวกครูไม่ได้สนใจสังเกตนักเรียนวัย16ปีคนนี้ได้ประดิษฐ์สิ่ง <c oughs> ที่กำลังจะปฏิวัติชีวิตของคนตาบอดทุกคน แต่ลุยส์มีให้มากยิ่งกว่านั้นพ่อช่วยเขาประดิษฐ์เข็มดันกระดาษและกรอบรองเขียนซึ่งผลงานของเบลช่วยให้คนตาบอดสามารถอ่านและเขียนด้วยตนเองได้ est tills, <please. S 1> ผู้อำนวยการพินิเยปราบปลื้มยิ่งนะและเขาบากบันไม่ลดละจนทำให้ระบบของลุยส์เบลเป็นที่รู้จักกว้างขวาง,วางในที่สุด แต่กว่าที่คนตาดีจะยอมรับนับถือระบบอักษรเร็วก็ผ่านไปหลายปีข้อโต้แย้งหลักก็คือผู้ที่จะอ่านอักษรน,นี้ได้ต้องได้รับการฝึกพิเศษเท่านั้นซึ่งมีแต่จะเป็นการแยกคนตาบอดออกจากคนตาดียิ่งขึ้นไปอีกแต่ในที่สุดคนก็เห็นได้ว่าอักษรเร็วเป็นทางเดียวที่คนตาบอดจะอ่านและเขียนได้อย่างรวดเร็ว ในปี1854หลังเบรลเสียชีวิตแล้ว2ปีโรงเรียนสอนคตบอดทั่วฝรั่งเศสใช้ระบบของเขาอย่างเป็นทางการจากนั้นไม่นานก็มีการทำหนังสืออักษรเบรลรุ่นแรกขึ้นด้วยมือข่าวแพร่ไปอย่างรวดเร็วในหมู่คนตาบอดโลกแห่งหน,นังสือจึงเปิดแก่คนที่ใช้อักษรน,นี้คล่องแล้ว ในปี1878ที่ประชุมในปารีสประกาศให้ระบบของลุยส์เบลเป็นระบบการเขียนสากลของคนตาบอดอย่างเป็นทางการปีต่อมาสมาคมคนตาบอดแห่งเยอรมนีก็รับระบบนี้ไปใช้เช่นกัน อักษเรเปลวสำหรับภาษาเยอรมนีการสร้างรูปแบบจุดเพิ่มขึ้นสำหรับตัวอักษร W ซึ่งไม่มีในภาษาฝรัษษ่งเศสและตัวอุมเหล่าได้แก่ AO และ U และตัว S ในเวลาเดียวกันนั้นวิศวกรและนักประดิษฐ์ต่างหันมาสนใจระบบนี้ในช่วงสินส้นศตวรรษที่19จึงมีเครื่องพิมพ์ดิดสำหรับคนตาบอดรุ่นแรกออกวางจำหน่าย ในเวลาใกล้เคียงกันนั้นออสการพิชก็ได้ประดิษฐ์เครื่องเจาะและดุนนูนเครื่องแรกเพื่อใช้พิมพ์หนังสือแต่ค่ากระดาษในการผลิตสูงมากเพราะจุดต่างๆต้องมีขนาดใหญ่พอให้สัมผัสได้ปัญหานี้แก้ได้ในช่วงกึง่งศตวรรษที่20ในรูปแบบของระบบชาวเลขซึ่งทำให้จำนวนตัวอักษรลดลงได้กว่าครึ่ง ระบบชวเลขช่วยประหยัดเนื้อที่กระดาษแต่หนังสือเบร็วก็ยังคงหนากว่าหนังสือปกติอยู่มากเช่นเรื่อง Lord of the Rings ในรูปอักษรเบร็วมีถึง15เล่มด้วยกันทั้งนี้การผลิตหนังสือให้คนตาบอดทำโดยการสแกนเนื้อหาแล้วใช้โปรแกรมพิเศษแปลจากนั้นคนตาบอดและคนตาดีจะช่วยกันตรวจความถูกต้อง t a n n stolpert in Richtung Straße und denkt, komm a wenn er das mit Absicht getan hätte, komm a was? จากนั้นใช้เครื่องดุนนูนทําบทแปลอักษรเร็วให้เป็นแม่พิมพ์แผนแม่พิมพ์จะเข้าเครื่องพิมพ์และอักษรเร็วจะถูกดุนนูนล,ลงบนกระดาษ จากนั้นก็เป็นการเข้าเล่มกระดาษที่ผ่านการพิมพ์แล้ว ทุกวันนี้คนตาบอดสามารถใช้อักษเรเร็วกับเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยโดยพิมพ์อักษรด้วยคีย์บอร์ดอักษเรกษเร็วและอ่านเนื้อหาจากส่วนแสดงผลเร็วซึ่งมีปุ่ม6ปุ่มต่อหนึอักษรที่จะขยับขึ้นลงตามรหัสของอักษรน,นั้นๆเมื่อจบบรรทัดปุ่มจะลดระดับกลับที่เดิมในปัจจุบัน คนตาบอดทั่วโลกใช้อักษรเร็วในภาษาต่างๆได้หลายร้อยภาษาลุยส์เบรลไม่ได้มีชีวิตอยู่เห็นผลงานอันยิ่งใหญ่ของเขาแต่ขณะที่เป็นครูที่โรงเรียนสอนคนตาบอดแห่งปารีสเขาสอนระบบนี้แก่นักเรียนหลายคน และระหว่างที่เขาฝึกหัดเป็นนักเล่นออกแกนเขาก็คิดค้นระบบตัวโน้ตขึ้นด้วยผลงานนี้เปิดประตูสู่อาชีพใหม่ให้แก่คนตาบอดทั่วโลกโดยหลายคนได้กลายมาเป็นนักดนตรีที่เก่งกา ในปี1852ในวัย43ปีลุยส์เดลเสียชีวิตในปารีสจากวรณโรคที่เรื้อรังมานานหลายปีศพของเขาฝังหน้าเมืองคูเฟรบ้านเกิดในปี1952ซึ่งครบรอบร้อยปีการจากไปของเรวมีการทำพิธีฝังศพของเขาใหม่นับปูชนียสถานในเมืองปารีส